สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เล่นทั้งวันของเรานะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ วันนี้เน็ตแอดไม่ดี เน็ตแอดช้านะคะ ไม่รู้จะโหลดลงได้กี่โมงนะคะ ทุกคน ไลฟ์สดก็ FC บอกว่าภาพไม่ชัดเลยนะคะ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทุกคนเนาะ ลมเสียเลยว่าซั่น บ่เห็นโตเลขเลยว่าซั่น ว้าย ขออภัยหลายๆ จ้ะ เดี๋ยวไปติดต่อนะคะ ไปติดต่อกลับมาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปติดต่อเขาเจ้าปรับปรุงเน็ตให้เนาะ อันนี้ถ้าแอดโหลดลงไม่ได้นะคะ ก็คงจะนี่แหละค่ะ ลงได้ตอนใดก็ตอนนั้นเด้อค่ะ ขนาดกว่าจะลงคลิปได้แต่ละคลิปโหลดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แอดก็งงมากนะคะทุกคน เอานี่เด้อ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พายุมันเข้าค่ะทุกคน พายุเข้า สงสัยเสามันพังมั้งจ้ะ เมื่อวานนี้ลมแรงฟ้าลงค่ะ น่ากลัวมากนะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะคะ เอาท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ เอาขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ สวัสดีวันเข้าพรรษานะคะ หมานเฮงปังโชคดีนะคะ ทุกคนก็ไปกันอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ โอ้ย แต่ว่า 21 นี่งามเด้ 21 เห็นเลขธูปกันหรือยังเนาะ ไปดูเลขธูปกันได้นะคะ อย่าลืมเลขธูปเด้อทุกคนเด้อ เลขธูปเด้อ งวดก่อนนี่เกือบแตกสามตัวนะคะ ลองดูเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เราก็มาพูดคุยกันนะคะ ไลฟ์สดนะคะ ก็คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อันนั้นค่ะ เน็ตไม่ดี คุยกันไม่รู้เรื่องเลย FC ว่า โอ๊ย ปวดตา ว่าซั่น โอ๊ย ขออภัยหลายๆ แม่ๆ เดี๋ยวเราเข้าสู่กันใหม่นะคะ เฮามัน <laughs> ใจมันเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะ ตายบ่บาดหลังหวยออก แอดจะโหลดคลิปได้ไหมเนาะนะคะ โอ้ย คืนนี้รอแอดหน่อยเด้อ อย่าเพิ่งนอนเด้อค่ะ โหลดได้อันจักโมงก็ตอนนั้นล่ะค่ะ มันลงคลิปได้จักโมงเนาะ เอา เดี๋ยวต้องไปปิดเปิดเครื่องไปไอ้นี่ใหม่ก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ เน็ตก็บ่ดีค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคน ดาวปกนะคะ มันก็ไปหุ้นอื่นหมดเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับสายดาวนะคะ แต่ว่าดาวปกนี่ขออภัยนะคะ ตายแอดแลดค่ะ ดาวปกนะคะ ดาวปกนี่ตายแอดแลดเลยค่ะ ดีใจด้วยกับทุกท่านที่หมานนะคะ หมานกันอยู่บ่เนาะ พอได้อยู่เนาะ แนวทางนะคะ พอได้อยู่นะคะ พอแก้ขัดไปนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำไม่เก่งเด้อจ้ะ ยังทำไม่เก่ง FC กลับเก่งกว่าแอดอีกนะคะ โอ้ หลายๆ ท่านเขาหมานกันในทุกคน โอ้ย ข้อยอยากได้เงินแสนแบบซื้อชุดเดียวแล้วได้เงินแสนเด้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งสิมีบุญวาสนาจั่งซั้นเนาะ ถืกจักชุด โอ้ ลาวพัฒนาคืนนี้เนาะทุกคน เอาเลขชุดเลยเด้อเฮาเด้อ ไปซื้อเพิ่มแล้วชุดหนึ่ง อีสาคนบีบี ไปซื้อ ซื้อชุดเดียว ซื้อชุดเดียวอยากถูกเป็นแสน เอา หวยข่อยก็สิอยากถือเนาะ ข่อยไปซื้อเพิ่มแล้วชุดหนึ่ง พอแล้วค่ะ หมดงบค่ะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย งวดละปานนี่ก็ งวดละอันนี้ก็หลายบาทเด้ มันบ่ถืกจักเทื่อ จับชุดบ่ได้จักเทื่อ แอดก็สิไปจับชุดใดก็จับแต่แถวเลขบ้านเลขรถนี่แหล้วค่ะ เอานี่นะคะ อันนี้ของงวดเก่านะคะ จึ้งไหมเนาะ พอปังไหมนะคะ ก็ดีใจกับ FC ที่ได้นะคะ เอาอย่าลืมนะคะ เลขกล้วยนะคะ เลขกล้วย 14 ลูกนะคะ กล้วย 14 ลูก เดี๋ยวแอดเขียนให้นะคะ เนี่ยเลขธูปนี่น่าไปไอ้ลาวพัฒนามากเลยนะคะ ติดไว้ โอ้ย แต่ถ้าเป็นงวดก่อนนี่เจ้าที่ให้นะคะ ทุกคน เจ้าที่ให้นะคะ ถ้าเจ้าที่ให้ 62 งวดก่อนนี่ได้เฮกันเนาะ เผื่อใครชอบนะคะ กล้วยหนึ่งหวี 14 ลูกนะคะ ออกดีดี เมื่อก่อน เวลาถวายกล้วยทีไรนี่จะออกดีมากเลยนะคะ ทุกคน แต่ก็บ่ฮู้สิเป็นแนวใดเนาะ อ่ะ ลองดูเด้อ เอาใส่ละเบิ่งอันนี้ก่อน เอานี่นะคะ ภาพชัดเจนนะคะ ทุกคน ภาพชัดเจนไหมนะคะ ตอนนี้มันอัดคลิปมันก็ชัดเจนอยู่ละค่ะ แต่กว่าจะโหลดลงได้นะคะ มาดูกันนะคะ สีลาวเช้านะคะ ของวันที่ 12 นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เลยเนาะ แอดลงให้ครั้งเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไอ้นี่เคลียร์รัฐบาลไทยนะคะ แอดก็บ่ค่อยอยากสิไปค่ะ งวดนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ รัฐบาลไทยเฉยๆมากเลยเนาะ เด่นนะคะ 7 8 9 นะคะ 76 77 78 นะคะ 86 87 88 96 97 98 นะคะ สอยดาวนะคะ สายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ ก็เด่นนะคะ 3 4 5 นะคะ 35 36 37 นะคะ 45 46 47 55 56 57 นะคะ 357 นะคะ 46908 นะคะ 357 4698 เนาะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ แคปเลยค่ะ สายสอยดาวนะคะ หมานเฮงปังกันนะคะ ทุกคน เว้าหลายเมื่อยค่ะ ว้าย กินหลายทุกคน เป็นยังไงบ้างเนาะ ไปทำบุญกันไหมนะคะ ทุกคนก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีหมดทุกท่านเลยนะคะ แอดก็กินบุญไปนำ แม่ย่าเฮ็ดบุญ พูดแล้วก็ยังไม่โทรหาแม่ เหมือนแอดจะให้ดูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ลืม เหมือนจะเล่าอะไรให้ฟังก็ไม่รู้ค่ะ ลืม จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าจะกินกระท้อน ว่าจะกินบุญ ขออภัยด้วยค่ะ แอดหิว เพิ่งลงไลฟ์สดนะคะ ก็อัดคลิปให้ FC ดู เอานี่นะคะ เล่นทั้งวันนะคะ 890 ค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ 890 เลขสูงเลยนะคะ ของวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ มันจะไปลาวพัฒนาก่อนไหมเนาะ 84 85 86 นะคะ 94 95 96 04 05 06 ค่ะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เฮ้ย ทำไมแอดรู้สึกชอบไอ้เลข 1612 เลขธูปนี่จังเลยนะคะ นี่ 12 นี่แอดรู้สึกชอบ ชอบติดไว้นี่เด้อ 1202 นี่สวยสวยทุกคน 1122 นี่เนาะ 23 ข่อยคือมักเลขตระกูลนี่เฉย นี่แอดคือรู้สึกอันมักเลขตระกูลเนี่ยแหละ เหมือนไอ้เลขชุดล่างอะที่เป็นแบบว่า 01 02 03 นี่แหม 11 12 13 21 22 23 นี่ ชอบตระกูลพวกนี้นะคะ นี่ 12 พอดีเนาะนี่ รู้สึกชอบเฉยๆนะคะ เออ สงสัยสิมานะเนาะ นี่เนาะ 890 นะคะ 84 85 86 94 95 96 นะคะ 04 05 06 นะคะ ทุกคนเนาะ 805 นะคะ 9641 นะคะ 805 9641 เนาะ 890 896 850 856 นะคะ 490 496 450 456 นะคะ ตามนี้เลยเด้อกล้วยนะคะ 1 หวี 14 ลูกนะคะ เป็นตะคือบ่เนาะ เขาไปเลขสูงกันหมดเลย แอดคือได้เลขต่ำ บนจะมาสูงมาต่ำเนาะ สิรอดบ่เนาะข่อย แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ